สวัสดีค่ะ ลูกแมวทั้งหกโตแล้ว ก็จะกินนมพร้อมกันหกตัวนั้นไม่ได้แล้วค่ะ กินพร้อมกัน เคยเห็นแค่ห้าตัว และอีกอย่างหนึ่งลูกแมวเริ่มกินข้าว กินข้าวเก่งแล้ว ก็คงไม่อยากกินนมแม่ แต่เจ้าดำสองตัวค่ะ ยังชอบกินนมแม่ โดยเฉพาะตัวนี้ จะสองเดือนแล้วนะคะ ลูกแมวโตเร็ว ไหนไปดูใกล้ๆสิ ดูใกล้ๆสิ อ่าไหน โอ้ น่ารักจัง กินไปเลยลูก กินเลย กินไปเลยนะ กินเลยลูก น้องกินเลย งั้นถอยออกดีกว่าค่ะ ซ้ายมือเนี่ยที่แหงนหน้านี่ตัวผู้ ตัวนี้ตัวเมีย แต่หน้าเหมือนตัวผู้ ตัวลายขวามือค่ะ เป็นตัวเมียแต่เหมือนตัวผู้ บุคลิก ซุกซน เหมือนตัวผู้ อ้าว <laughs> ทำไมไปถีบลูกตัวเอง อ้าว ไปแล้ว <laughs> เจ้าด่างไปแล้ว ดูสิ จะมาไหมอีกตัวหนึ่ง ปีนป่าย ข้าวของหล่นกระจุยเลยค่ะ ไหนๆดูตัวนี้จะมาไหม นี่ค่ะ จะมาไหม มา ตัวนี้ก็ตัวผู้ จำได้ว่าตอนตัวเล็กๆ ตัวลายที่มาเมื่อกี้ ตัวใหญ่มากหัวโต แต่ตอนนี้กลายเป็นแมวตัวเล็ก ส่วนตัวลายๆตอนเด็กๆ ตอนตัวเล็กๆ สีดำนะคะ ตัวเล็กๆ จะเล็ก จะโตกว่าตัวที่ตายไปหน่อยนึง พูดถึงตัวที่ตายไปก็สงสารนะคะ แต่เขาไปสบายแล้ว ทุกวันนี้เป็นไงล่ะเจ้าตัวดำเนี่ย <laughs> หน้าเหมือนชะนี เหมือนกับมีแว่นตาสีดำๆ มีกรอบสีดำๆ น่ารัก ยังพูดกับลูกเลยนะ ถ้าหากว่าแมว แม่แมวกับลูกแมวทั้งเจ็ดเนี่ย มีคนเอาไปให้มูลนิธิ แล้วมูลนิธิเขาเอาไป เหมือนกับเอาไป เหมือนเอา เอาไปเหมือน โดเนชั่น นะคะ ให้บริจาคเงินน่ะ คิดว่าเจ้าดำเนี่ย ดำขวามือ คนจะเอาไปเลี้ยงก่อนตัวอื่นๆ เพราะน่ารัก เป็นแมวที่น่ารัก ตัวเมียแต่น่ารัก อุ้ยดูสิ นั่นน่ะ ไม่ได้เห็นแมวดูดนมแม่มานาน เกือบห้าสิบปีเลยนะคะ ไม่เห็นบรรยากาศแบบเนี้ย ไม่ใช่ห้าสิบปีสิ มากกว่าห้าสิบปีด้วย น่ารัก แต่ตามจริงหมอเขาไม่อยากให้ลูกแมวกินนมแม่นะคะ เขาบอกว่าลูกแมว หก อาทิตย์ อายุ หก อาทิตย์นี่ก็ให้หย่านมแม่ได้แล้ว แต่สงสาร มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แม่แมวต้องรับยา ยาแอนติไบโอติก หมอเขาไม่ให้ลูกแมวกินนม โอ้โห น้ำนมแม่แมวคัด บวมแข็งเลยนะ หน้าท้องค่ะ น่าสงสารมาก แล้วเขาก็พยายามเรียกลูกมากินนม จนในที่สุดทนไม่ได้ก็ไปถามที่คลินิกเลยบอกว่าลูกแมวจะกินนมแม่แมวได้เมื่อไหร่ เขาบอกว่ารออีกให้ครบเจ็ดวันก่อน พอครบเจ็ดวัน รีบเอาลูกแมวกินนมแม่เลย เนี่ยดีนะที่น้ำนมไม่หมด ดูสิ น่ารักมาก น่ารักจังเลย โอ้ <laughs> น่ารัก ตัดต่อวิดีโอ เมื่อยตาก็พักผ่อนสายตาดูลูกแมวนี่แหละค่ะ มีความสุข มีความสุขนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่แวะเข้ามาชมนะคะ แล้วคิดว่าใครที่รักแมวค่ะ จะต้องชอบลูกแมวทั้งหมด แล้วก็ชอบแม่แมวด้วย ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ